แล้วขอเสียงปรบมือได้ไหมคะ
มันต้องอย่างนี้ ผมเชื่อว่าทุกท่านพร้อมแล้ว พวกเราสองคนก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกัน
ยิ่งกว่าพร้อมค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ ShinyWax Home พร้อมกันได้เลยครับผม สวัสดีครับน้องแพนครับ
สวัสดีค่ะและนี่ก็สมแล้วจริงๆนะคะกับการเปิดตัว
จริง
brand ambassador ที่สวยที่สุดตอนนี้ก็เป็นชิดซ้ายแบบชิดซ้ายของเวทีของเพนนะคะ
สวยที่สุดสวยที่สุดของ ShinyWax แล้วค่ะ
แพนต้องให้ผม
ใช่ค่ะ
น้องแพนยังดูดีเสมอสมแล้วที่ทาง ShinyWax เนี่ยเลือกมาเป็น brand ambassador
ใช่แล้วค่
ขอบคุณค่ะ
นะครับแต่คนนี้ก็ดูสวยไม่แพ้กันที่กำลังเดิน
ะ
สวยไหมคะ
เข้ามา สวยเหมือนกัน
ตัวแม่ค่ะ
แม่จริงๆคุณแม่น้องแพนสวัสดีด้วยนะ
คุณแม่ก็มาให้กำลังใจด้วยนะค
มา
ครับ
ะ สวัสดีนะคะ
วันนี้เหมือนงานครอบครัว
เหมือนงานครอบครัว
ค่ะอบอุ่น
เหมือนงานครอบครัว
เนาะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ชิลมากให้เราได้นั่งคุยอยู่ที่โซฟาด้านข้าง
ใช่
ใช่ค่ะ
เวทีแบบชิล
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันแล้วพร้อมเติบโตกันไปเลย
แล้วข้างหน้านี้ก็คือเป็นจำลองเป็นเหมือนกับเป็นบรรยากาศของบ้านเอ่ย
ใช
ๆใช่ค่ะ
มีรถเอ่ยคือ
่ ถูก
ค่ะ
ครบกับความบรรยากาศของความเป็นบ้านที่อบอุ่นค่ะ
จริง
ใช่ค่ะ
งั้นต้องถามความรู้สึกที่ได้มาจอยในบ้านหลังนี้แล้วแหละกับ ShinyWax เป็นยังไงบ้างน้องแพน
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ ShinyWax ค่ะที่ขอบคุณนะคะ ที่ให้โอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะของครอบครัว ShinyWax ด้วยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จริงๆแล้วเราตามหา
ครับ
เราก็คิดว่ามันมีหลายอย่างที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของบ้านเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่
ครับ
ค่ะ
ได้มาบอกต่อสิ่งดีๆเผื่อที่จะตรงเผื่ออาจจะตรงกับใครหลายๆคน
อืม
อันนี้แหละบอกเลยว่าคุณจะรัก ShinyWax ค่ะ
ผมเชื่อว่าตรงแน่นอน
ค่ะ จริงค่ะพี่โบ
ด้วยเหรอ คือเขากลัวว่าไม่เชื่อว่าของเขาเนี่ยมันสามารถทำได้ดีจริงๆ
ครับ
อ๋อ
แล้วตอนที่ถ่ายนี่คือเดินไปตรงไหนไม่ได้เลยเพราะพื้นเนี่ยเงา
เดี๋ยวนะก็คือใช้ฝุ่นจริงๆเอามาใช้ในโฆษณาจริงๆ
ใช่
ให้มันสมจริง
ลองเลยแล้วก็มีการคลีนให้เห็นเลยว่ามันเงางามขึ้นจริงๆ
ขอบคุณมากที่พูดก่อนเพราะเดี๋ยวเราดูโฆษณาตัวนี้พร้อมกันจะได้จับตาดูว่าไอ้ฝุ่นที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เทคนิคนะเอาฝุ่นมาใช้จริงๆ
อ๋อ ได้ตั้งใจดู ค่ะ
คนนี้
ใครคะ
ความหล่อเนี่ยถ้าออกมาหลายคนจะบอกว่าฝาแฝดผมหรือเปล่า
อ๋อ
นี่ผมพูดแบบนี้เขาเสียใจแล้วนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราเชิญพบกับเขาเลยดีกว่านะ
ตอนนี้เซนช็อกอยู่ค่ะ
ช็อกว่าทำไมพี่กล้าพูดใช่ไหม
เดี๋ยวเราลองดูกัน
พี่เป็นคนพูดเหรอน้องแพม
พี่พูดถูกแล้วค่ะ
คุณไปว่ายังไงคะเหมือนเห็นภาพซ้อนไหมคะถ้าเกิดว่ามี
เดี๋ยวเซนอย่าพูดขนาดนี้
อ๋อ
ยิ่งใคร คุณไปงั้นดูสิคะคุณเสกก็พูดขนาดนี้เลยเจอกันเลยดีกว่านะฮะ
ดีเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับผมคุณไต้ฝุ่นว่าคุณตาเพชรเลขาวิจิตรครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เชิญพบนะครับ
ไต้ฝุ่นนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เราเห็นผ่านหน้าจอกันมาบ่อยๆนะคะ
อ๋อไต้ฝุ่นครับผม สวัสดีครับไต้ฝุ่นเชิญเลยคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเชิญทุกคนนั่งเลยเป็นไงเป็นไง
โอ้ยเชิญนั่งเลยนะคะ
คือเป็นการเลือก brand ambassador นะฮะทั้งสองท่านได้ดีมาก
นี่ไงนั่งข้างกันเลยค่ะต่างไหมคะทุกท่านคิดว่าต่างไหมคะ
ถูก เซนอย่าถามสิเซนให้เขาดูกันเงียบๆก็พอ
เซนรอดแล้วเซนไม่ได้นั่งข้างๆคุณแพนเค้ก
ใช่ใช่ เอางี้แล้วกันนะครับพี่ไต้ฝุ่นมีอะไรอยากจะทักทายครอบครัวของ
ครับพี่โบ
ShinyWax หน่อยนะ
ก็ วันนี้อุ่นหนาฝาคั่งนะครับคน
มากครับ
ค่ะ
เยอะมากๆอบอุ่นมากๆแล้วก็ดีใจที่เห็นคนมาร่วมงานเยอะขนาดนี้โดยเฉพาะวันนี้เป็นโอกาสดีของคุณด้วยมาขึ้นเวทีกับพี่แพนเค้กคือแบบ
มาก ครับ
เป็นเกียรติมากค่ะ
เราดูช่อง 7ตั้งแต่เด็กนี่คือ
อะไรก็ได้อย่าใช้คำว่าตั้งแต่เด็กบอกว่าดูมานาน
เรา ไม่ได้ห่างกันเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
อายุไม่ห่างกันเยอะครับแต่
นะ
ใช่
ว่าตอนคุณมาเซ็นสัญญากับช่อง 7เนี่ย
ค่ะ
พี่แพนเค้กก็แบบ
ได้เห็นผลงานแล้วได้
ไปไกลแล้ว
ก็เรียกว่า
เห็นผลงานแล้ว
ปรับปลื้มมาตั้งแต่โอ้โหแต่ไหนแต่ไร
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ เนาะ
วันนี้ได้มาเป็น brand ambassador ในครอบครัวเดียวกันด้วย
ค่ะ
นะครับแบบนี้ต้องถามเลยว่าผลิตภัณฑ์ของ ShinyWax เนี่ยใช้แล้วเป็นยังไง แล้วก็พอทดลองใช้จริงเป็นยังไง
นี่
เพราะว่าเรื่องพวกนี้ต้องถามคนที่ใช้แล้ว
จริงค่ะ
คือฝุ่นเนี่ยส่วนตัวเป็นคนรักรถมากอยู่แล้วครับ
เชื่อเลยเพราะผู้ชายทุกคนร้อยทั้งร้อย
เป็นกันหมด
คือเห็นลูกระนาดอะไรเงี้ยต้องผ่อนก่อนไม่กังวลเลย
แล้วผ่อนแล้วมีเอียงไหมมีเอียงไหมมั้ง
เอียงด้วยเดี๋ยวแบบเจอตั้งค่าจะขูดอะไรเงี้ยถ้าเครื่องยังไม่ร้อนนี่ฝุ่นจะไม่ให้ขึ้นรอบเครื่องแบบเกิน 4-5 พันรอบเด็ดขาด
นี่ของจริงนี่ของจริงคุณไปนี่ของจริง
เฮ้ย
อย่างนี้เลย
เลือกมาถูกคนอีกแล้วค่ะคุณไป
ไว้มาเป็นอย่างดีเขาก็อยู่แวดวงปิโตรเคมีอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ซึ่งเราเห็นแนวความคิดที่เขาแบบใส่ใจว่าต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดเทคโนโลยีและนวัตกรรมครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ดีที่สุดสำหรับ ผลิตภัณฑ์
อืม
ไม่เฉพาะในไทยนะครับคือเขาก็ดูมาทั้งโลกเลยอะไรที่ดีที่สุดใน
ครับ ครับ
ค่ะ
ต่างประเทศก็มาประยุกต์ใช้ที่ประเทศไทยแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าความโหดของ ShinyWax ครับก็คือว่า
ค่ะ
ราคาที่คนไทยสามารถเข้า
พื้นไปเลย
พื้นไปเลยคืออย่างที่บอกว่าเหมือน 2 in 1 คือไม่ใช่แค่ว่าให้ความเงางามอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
แต่เป็นการเคลือบบำรุงพื้นผิวไปด้วย
อืม
หลายๆหลายๆรูปแบบของพื้นผิวหลายๆบ้านอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ShinyWax เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เกือบจะทุกพื้นผิวเลยเนาะคุณไปเนาะคือทำให้มันง่ายสำหรับทุกบ้านจริงๆดูแลง่ายแห้งไวแล้วก็สารสกัดของเขาอย่างที่บอกว่าเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเรื่องของสารเคมีอะไรต่างๆคือที่บ้านเนี่ยมีน้องหมาเราค่อนข้างอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆอะค่ะเพราะว่าลูกเดี๋ยวเลียพื้นเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องหมาหลายตัวเพราะฉะนั้นเราต้องค่อนข้างเลือกอะไรที่ปลอดภัยสำหรับเขาด้วยจริงๆ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าใช่
จริงอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
สำคัญนะอย่างบ้านผมมีเด็กผมก็กลัวลูกเลียพื้นเหมือนกัน
เนาะ อืม
นะครับบางทีเอาแล้วมันไม่รู้หรอกเด็กๆมันเล่นๆเด็ก
เหรออ่ะเด็กเลี้ยว
ไงหยิบนู่นหยิบนี่ขึ้นมากิน
น่าจะฝากได้ดีที่สุดแล้วในโอกาสนี้นะคะนอกเหนือจากสิ่งที่คุณแพนเค้กคุณไต้ฝุ่นได้เล่าได้บอกได้แชร์ประสบการณ์แล้วเราก็อยากจะมีประสบการณ์แบบนั้นหลังจากนี้เราจะติดตามช่องทางการจัดจำหน่ายติดตามอัปเดตต่างๆหรือหาซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับ
ครับยังไงก็ขอฝากผลิตภัณฑ์คุณภาพดีของคนไทยนะครับให้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่าน
ค่ะ
ครับสามารถเจอผลิตภัณฑ์เราได้นะครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปแล้วก็ e-commerce platform นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับ
ค่ะ
search คำว่า ShinyWax นะครับเจอเลย
นะครับง่ายๆแค่นี้หรือว่าถ้าทุกท่านยังไม่แน่ใจด้านหลังเดี๋ยวจบงานสามารถเดินไปดูผลิตภัณฑ์ต่างๆกันได้เลยที่ต่อไปนะครับคุณไม้มีดอกไม้
จริงค่ะ อ่า
สวยๆจะมอบให้กับ brand ambassador ของเรานะครับ
ใช่แล้ ว
เอเชีย
ใช่แล้ว
รวมงานวันนี้ของเรานะครับผมก็ต้องขอบคุณก่อนเลยนะครับที่ทำให้เกิดภาพสวยๆขึ้นมาขอบคุณเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มางานก็มากันหนักฝาคั่งนะครับเต็มลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับและขอบคุณสื่อทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้ในงานเปิด นะ ของท่านแรกของแบรนด์ ShinyWax นะครับพี่แพนเค้กและพี่ไต้ฝุ่นครับ
ทำไมถึงเลือกสองท่านนี้คะ
พี่แพนเค้กก่อนก็แล้วกันนะครับ พี่แพนเค้กเนี่ยคือด้วย character พี่แพนเค้กพี่แพนเค้กเป็นคนที่ รักความสะอาดนะครับ แล้วพี่แพนเค้กเนี่ยเลือกแต่สิ่งดีๆนะครับ สังเกตได้เลยทุกสินค้าที่พี่แพนเค้กถือนะครับ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ พี่แพนเค้ก select มาแล้วว่าดีนะครับ เรียกว่าเป็นพี่แพนเค้ก select ได้ไหมครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> อุ้ยตายแล้วแฮชแท็กได้
<laughs> นะครับ แล้วก็พี่แพนเค้กเนี่ยก็เหมือนกับรัก เขาเรียกอะไรรักคนในครอบครัวครับเลือกแต่สิ่งดีๆให้นะครับ ก็เลยเลือกพี่แพนเค้กพี่ไต้ฝุ่นจริงๆเป็นพี่ชายที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กนะครับ เรามีความบ้ารถเหมือนกัน <laughs> อย่างนี้ดีกว่า แล้วพี่ไต้ฝุ่นเนี่ยก็จริงๆพี่ไต้ฝุ่นทำรายการรถแล้วเราก็ชอบคุยเรื่องรถก็เลยรู้ว่าพี่ไต้ฝุ่นเนี่ยเป็นคนที่คลั่งไคล้เลยแหละ แล้วก็ดูแลรถตัวเองดีมากนะครับ ผมก็เลยเลือกพี่ไต้ฝุ่นเป็นพรีเซนเตอร์ในกลุ่มรถครับ
ก็คือแต่ละท่านสะท้อนภาพของแบรนด์ ShinyWax ในแบบที่แตกต่าง
ถูกต้องครับใช่ครับ
อย่างพี่แพนเค้กคือเป็นไงบ้างคะในฐานะพรีเซนเตอร์
ค่ะ ค่ะก็เป็นเกียรติมากค่ะได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง ShinyWax นะคะซึ่งก็จริงๆของดีๆเมื่ออยู่ถูกที่ถูกเวลาเนาะเมื่อถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีโอกาสได้ออกมาเรียกว่าได้เห็นได้ใช้ของดีที่มีคุณภาพกันซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเราได้ตามหา ของที่มันมีคุณภาพที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านมีทั้งเด็กๆแล้วก็มีทั้งน้องหมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องเรียกว่าให้ความสำคัญในการที่จะเลือกสิ่งที่เรามาใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆก็ดีใจที่ได้มาเจอกับ ShinyWax นะคะแล้วก็ทำให้การดูแลไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ
ได้คนเหรอคะในฐานะคนรักรถ
ครับ
เรา
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากจริงๆ ที่มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในครั้งนี้ วันนี้เห็นความสำเร็จครั้งนี้ก็แสดงความยินดีด้วยกับคุณไปนะครับ แล้วก็สำหรับเรื่อง Product เนี่ยแน่นอนว่าคุณเป็นคนที่รักรถมาก และ Product ที่เลือกมาใช้เนี่ยต้องดีที่สุดสำหรับรถของคุณ ซึ่ง ShinyWax เนี่ยถ้าทุกคนไปลองใช้จะทราบถึงคุณภาพของเขาว่าดีขนาดไหน โดยที่ราคาเนี่ยคนไทยสามารถเอื้อมถึงได้ ของดีขนาดนี้ปกติคือต้องซื้อของนำเข้าจากยุโรปหรืออเมริกา ในราคาที่สูงกว่าเยอะมากๆ ถ้าได้ลองใช้ตัวนี้ครับมั่นใจว่าใช้แล้วจะติดใจครับ
นอกจากการเปิดตัวพรีเซนเตอร์วันนี้ในงานวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
วันนี้นะครับเรียนตามตรง ShinyWax ไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อนนะครับ วันนี้ส่วนลดสูงสุดนะครับถึง 50% นะครับ
คือจากปกติราคาก็คือเข้าถึงง่ายอยู่แล้ว
เข้าถึงง่ายแล้วเข้าถึงง่ายกว่าเดิมอีกครับในวันนี้นะครับเราก็มีเกมสนุกสนุกมีของแถมมากมายนะครับ แล้วก็มี prop ให้ถ่ายรูป เราอยากให้บรรยากาศวันนี้รู้สึกเหมือนว่าทุกคนเนี่ยที่เดินเข้ามาในงานนะครับ เหมือนอยู่บ้าน นะครับ รู้สึกเดินเข้ามาโอ้โหแบบคอม
อบอุ่น
ครับใช่อบอุ่นคอมแบบ cozy comfy อะไรประมาณนี้ครับ
ถ้าคนที่สนใจเขาสามารถซื้อได้ที่ไหนคะ
สนใจสามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับทั่วไปได้ใช่ไหม
ที่ไหนบ้าง โอเคทั่วไปทั่วไปได้ทั่วไปโอเค
<laughs> ได้ทั่วไปครับ แล้วก็แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซออนไลน์นะครับ
ได้
มีทุกแพลตฟอร์มนะครับ สามารถ search ShinyWax ได้ครับ
อยากให้พรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านฝากแบรนด์นี้นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะก็สำหรับตัวของแพนนะคะก็คือ ShinyWax ที่เป็น Floor Coating คือเขาเป็นแบบเหมือน 2 in 1 เนาะคือนอกจากว่าให้ความเงางามแล้วค่ะก็ยังเป็นการบำรุงพื้นผิวในบ้านของเราด้วยนะคะซึ่งก็ตอบโจทย์หลายๆพื้นผิวแหละก็แต่ละบ้านก็อาจจะแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ทำให้การ ทำความสะอาดหรือการดูแลบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แห้งไวด้วยไม่มีกลิ่นและมีสารสกัดจากธรรมชาติด้วยนะคะ ซึ่งก็ ปลอดภัยต่อเด็กๆ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราในบ้านด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าอุ่นใจถ้าเราใช้ ShinyWax ค่ะ
สำหรับฝุ่นในขาแบรนด์แอมฝั่ง automotive นะครับ ก็ถ้าคุณคือคนที่รักรถนะครับ รวมถึงรักตัวเองด้วย เพราะว่าเขาปลอดภัยต่อคนขับนะครับ แนะนำเลยครับให้ลองใช้ ShinyWax นะครับ ก็จะติดใจแน่นอนครับ